ชื่อ Weeraya Duriyananda นะคะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ เรียนต่อสาขา Master of Management ที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นคณะ Business and Economics ค่ะ Background ของพี่เนี่ยเป็นดีไซเนอร์พอเราไปเรียนคณะ Business เนี่ยคือมันก็ค่อนข้างแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยคำศัพท์ที่ใช้เนี่ยก็แตกต่างกันเทอมแรกที่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีคำศัพท์ Business ของเขาที่เราที่มาจากคนละสาขาเนี่ยไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรก ๆ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่มี background ที่มาจาก Business เพื่อนก็จะคอยอธิบายให้เราเข้าใจว่าเออนี่มันเป็นเทอมเฉพาะนะ พอผ่านเทอมแรกไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจมากขึ้น มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นเป็นมหาวิทยาลัยด้าน Research Assignment ของเขาต่างๆเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วเราก็ต้องเขียนรายงานที่ต้องอ้างอิง Research เยอะมาก เราต้องใช้เวลาในการอ่าน paper เยอะมากๆเลย เราต้องทุ่มเทให้กับพวกนั้นเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มหาลัยเขาให้ความสำคัญ